คุณพระเจ้านะครับดีใจที่ได้รับเกียรติได้มีโอกาสได้มากล่าวในวันนี้จริงๆแล้วก็ เมื่อได้รับทราบว่าท่านอาจารย์อุไรจะจริงๆแล้วรับทราบมาหลายเดือนแล้วว่าท่านจะ มีพิธีจบในวันนี้เราก็ตั้งใจอยู่แล้วที่อยากจะมาแล้วก็เราก็อยู่ใกล้อยู่อยุธยานี่เองนะครับวันนี้ดังนั้นผมก็มาในนามของ คณะกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งคริสตจักรวังน้อยก็เป็นคริสตจักรที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยขอบพระคุณพระเจ้านะครับผมได้ยินข่าวนะฮะแล้วก็ได้ยินได้ได้ได้คุยกันว่าเอ่อคริสตจักรวังน้อยลอยฟ้า นะฮะ เอ๊ะมันลอยยังไงเนาะวังน้อยลอยฟ้านะฮะ ขอบคุณพระเจ้านะครับก็เราก็ทำภารกิจด้วยกันนะครับก็คุยกันตลอดเพราะว่าอยุธยาเนี่ยมีสิบสามโบสถ์แต่ว่าที่เราเจอหน้าเจอตากันบ่อยที่สุดก็คือคริสตจักรวังน้อยคริสตจักรร่มเกล้าแล้วก็ใจสมานบางปะอินนะนั้นเวลาเราทำอะไรเราก็ไปด้วยกันหมดทั้งสามโบสถ์แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสรู้จักกับ ซี ซี ไอ ผ่านทางท่านอาจารย์ประพลนะครับแล้วก็อาจารย์ มนตรีนี่แหละเป็นผู้อบรมให้ผม <laughs> เป็นครูผู้สอนนะครับก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่ เป็นความตื่นเต้นครับที่ทั้งสี่สิบเอ็ดท่านได้จบหลักสูตรนะครับ บี ที ซี พี แล้วก็ บี ที ซี แอล แล้วก็เพื่อที่จะไปขยับขยายงานของพระเจ้านะครับก็ขอบพระคุณพระเจ้าว่าถ้าเราพูดถึงว่าโอ้เราอยากจะเห็นคริสตจักรเกิดขึ้นก็ขอบพระคุณพระเจ้านะครับถ้าเราเราเชื่อเลยนะครับว่าพระเจ้าจะทรงโปรดนำให้ท่านเป็นศิษยาภิบาลทั้งสี่สิบเอ็ดแห่ง นะฮะ โดยที่ผู้รับใช้หนึ่งท่านนะฮะอุทิศชีวิตในการสอนพระวจนะของพระเจ้านะครับตื่นเต้นนะครับที่เราจะมีผู้รับใช้พระเจ้าเกิดขึ้นอีกสี่สิบเอ็ดท่านในงานรับใช้พระเจ้าแล้วก็ภารกิจของพระเจ้าจะทะลุทะลวงอย่างมากมาย ดังนั้นไม่มีอะไรมากมายครับเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่านดรกิติคุณก็พูดไปแล้วเป็นพระคัมภีร์ที่จดสำหรับท่านก็คือสองทิโมธีบทที่สอง ได้กล่าวไว้ว่า จงมอบคำสอนเหล่านั้น ไว้ต่อหน้าพยานหลายคนไว้กับคนที่สัตย์ซื่อและสามารถสอนคนอื่นได้ด้วยนั่นก็หมายความว่า เชื่อแน่นอนว่าท่านจะเป็นคนที่สัตย์ซื่อในสิ่งที่ท่านได้รับเพราะว่าพวกเราได้รับจากพระเจ้าอาจารย์อุไรได้รับจากพระเจ้าเรามาแบ่งปันให้กับท่านท่านก็จะไปแบ่งปันให้กับคนอื่นและดังนั้นเราเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นจะไม่สูญเปล่าจะเกิดผลเป็นนิจขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องเกิดผลอันดีในทุกสิ่งในนามพระเยซูอาเมนครับ
ขอขอบคุณศาสตราจารย์สมศักดิ์แสงพยม